เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขังตัวเองไว้ในพื้นที่ที่มันเป็น safe zone หรือเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย เออ เรากำลังบั่นทอนคุณค่าของชีวิตเราลงหรือเปล่า
อืม
เปรียบเสมือนต้นไม้
ครับ
ต้นไม้เนี่ย หรือว่าสัตว์หรืออย่างเงี้ย
อืม
ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย ถ้ามันเราอยากเห็นความเจริญเติบโตขั้นสุดของมัน เราก็ต้องเอาลงดินใช่ปะ
ลงดินถูกต้อง
เออ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ในกระถาง
ถูกจำกัดสิ่ง
อืม
มันจะอยู่แค่นั้นเนาะ
แวดล้อม
อืม
มันก็จะโตได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ถูกไหม
ถูก
สุดท้ายมันก็ไปไหนไม่ได้ เออ จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอามันมาลงดินได้ แล้วดูการเจริญงอกงามเติบโตของมัน
อืม
บางทีเนี่ยมันอาจจะมีความเหี่ยวเฉาบ้าง
ครับ
โดนไอ้นู่นกินบ้างไอ้นี่บ้าง แต่มันคือธรรมชาติความเป็นปกติของมนุษย์ที่มันสามารถเติบโตตามคุณค่าในสิ่งที่มันเป็นได้
อืม อือฮึ
ดีกว่าไหม
อือฮึ
อืม บางทีการที่เราคุ้นชินกับอะไรสักอย่างด้วยหัวใจเราว่าเราทำแบบนี้มา เราอยู่แบบนี้มาเราอยู่ใน
ครับ
safe zone เราอย่างนี้นะ เราปลอดภัยแค่นี้นะ เราจะไม่ทำอะไรเกินไปกว่านี้
อืม อือฮึ
เออ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะมีวิธีการในการจัดการปัญหาต่างๆที่เข้ามาแบบเดิมๆ แบบเดิมๆ แล้วก็แบบเดิม
อื ม ไม่เกิดการพัฒนา
ๆ เออ เหมือนพี่โป้งอกหักปุ๊บ
อือฮึ
พี่โป้งก็ร้องคาราโอเกะ อกหักปุ๊บร้องคาราโอเกะอีกแล้ว
พี่มันผ่านไปแล้ว
<laughs> อ่ะ บางคนแก้ปัญหาผิดโดยการอุ๊ย
อือฮึ
ชีวิต ชีวิตแย่มาก
อือฮึ
เข้าร้านปุ๊บ อืม
อืม
ไหม ชีวิตพัง
อืม
คนที่สอง หมายถึงว่าอกหักกับคนที่สอง ก็ไปอีกแล้ว
อ่า
คือเราแก้ปัญหาเดิมๆวิธีเดิมๆ
มันอีหลอบเดิม อืม
แล้วมันก็ไม่เคยดีขึ้น แต่เราก็คอยจะบ่นกับโลกใบนี้ว่าทำไมต้องเกิดกับฉันคนเดียว
ครับ อืม
ฉันก็คิดว่าฉันเป็นคนดีแล้วฉันรักมั่นจริงใจแล้วทำไมฉันต้องเดินโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีก
อือฮึ อืม
เพราะคุณกำลังเผชิญปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆ เดิมๆ เดิมๆ
ไม่พัฒนา
อืม
อือฮึ
นะ พัฒนานะ